ไป โอ้พี่น้องตรงหน้าตะแก่ตกตกซ้อนกันสามมือละ อืมเมื่อวานพานอุดไปไต่มื้อนี้ พานเดืองมาคือเขา โอ้มันไปไต่เขียด ข้าวเดียวนี่นี่
มาครับออมเขียดครับ
อืม เอาเขียดหน่อยๆเข้มๆอืม
ออมเขียดตะโม
พอได้แก้มบักสองเช้าแน่พอได้กินเหล้าแต่ซุปเปอร์ว่ากินเหล้าเด้ ซุปเปอร์นี่กินเขาไม่มีเขาคนดี
ไข่หอมเลยครับพี่น้อง
นะไอ้เขียดตะโม่ เนี่ยพานเอืองเนี่ยโอ้ นี่เขาเอิ้นว่า สายทานฟันพี่น้อง โอเคโอเคยำยำนี่นะพี่น้องมันแหลกไหลมันบ่ได้ยำตัวมามื้อนี้ออมเลยเตรียมเครื่องไว้แล้วเป็นย่างเป็นย่างพี่น้องเดี๋ยวสิออมสู่ฟังโอ้สิออมสู่เบิ่ง มา เอาบวบพี่น้องบวบบวบบวบพากินบ่ได้เด้อครับบวบเด้อ ของแท้เลยออมใส่บวบ แกะแคมปิ้งของแท้เลยอาสมเพิ่นไม่เพิ่นเพิ่นสั่งกับ ไอ้ไส้ ขาดบ่ได้เอาละ ผักซี่ผักซี่ผักซี่เหล้า อืม
มันเป็นหยังเขาคือเอิ้นผักชีลาว
มันบ่ได้ปลูกอยู่ไทยเด้ ก็เลยไปเอาอยู่ลาวมาก็เลยเอิ้นผักชีลาว ขี้ฝรั่งนี่ไปปลูกอยู่ ว่าโซนยุโรป นี่พี่น้องเบิ่งของแท้เลยโอ้ผักชีลาว โอ้
มาตอนแรกครับ ใส่เครื่องลงไป
ตำ เครื่องแกง
เครื่องเคียง
พริกกระเทียมหอมแดงใบขี้หูโอ้ของดีวะเออ จัดไป
ครับใส่เขียด
วัตถุดิบหลักของเฮาเพิ่งไปไต่มาสดๆร้อนๆบ่เดี๋ยวนี้หมูมีใครพร้อมสิ
เขียดเขียดเขียดอีโมครับลงไป มีไข่ฟองครับ
ของแท้เลย โอ้ เห็นว่าซั่นจ้ะ
ใส่ใบขูดครับมาเนี่ย
ได้ไปขุด
กูหมายถึงว่า
ภาษาอีสานบางไหน
ใบขี้หูด
ใบขี้หูด มาอืมขัวหอมๆแล้ว ต่อไปน้ำเออน้ำใส่ไป
อ่าลงไปครับ
พอท่วมพอท่วมวัตถุดิบเออของแท้ นี่ละพี่น้องมีหน่อยกินตามหน่อยฝนตกสามมื้อ มื้อนี้ไปเตะเออมื้อนี้เฮ็ดหน่อยเข้มๆ
แล้วก็ใส่
แก้มบักสองเศร้า
ใส่บวบลงไปครับ
อืมใส่บัวลงไปมันแล้วมันสุกอย่างเนาะอันนี้เนาะก็ได้ใส่ก่อนเออ
ใส่บวบเนาะ
ใส่ว่าซั่นซะ มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันตอนนี้จักโมงละหัวหน้า
อ่าห้าทุ่ม
ห้าทุ่มกว่าๆเออ มากลับมาพี่น้อง หลังจากออกบวบลงฟดเดือดบกบกบกฟังเสียง ฟังเสียง บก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  ปรุงนะพี่น้องเด้อหน่อยๆเข้มๆก็จะไปเฮ็ดเข้มเลยล่ะพอ อืม
พอดีพอนัวครับพี่น้อง
พอดีพอนัว รสดีลงไป ยั่วๆน้ำปลาแท้ตาน้ำมรสโอ้มันที่มรส
หน่อยเสียบหน่อยใส่ลายเสียบลายครับ
ผงนัวตาพระเยซูลงไป อืม อ๋อเดือดบุกบุกบุกเลยพี่น้อง เอาเดี๋ยวใส่โคเรียโคเรียหน่อย
คุยคุยครับ
อืม เอาขั้นตอนต่อไปก็ ผักชีลาวผักชีลาวพี่น้องผักชีลาว เพราะว่าปลูกอยู่ฝั่งนั้นถ้าปลูกอยู่ฝั่งนี้กับผักชีไทยถ้าปลูกยุโรปกับผักชีฝรั่ง เอาของแท้เลยพี่น้องของแท้แท้แวบ โอ้ของแท้พี่น้อง อืมจัง การเสือลำนิ่มตะล่อมตะล่อมเออเอาพักไว้จังไหนให้เดือดพุดๆเออเดือดคนนี้กับผัวกับเมียผิดกันแน่นอนมื้อนี้เอาเดือดคนนี้กับผัวกับเมียผิดกัน อืม
เขาก็ผิดกัน
มาพี่น้องตักใส่ถ้วยเลยสุกแล้ว
ยังมัน